สวัสดีครับแฟนๆ Ford Talk ทุกท่านครับ สำหรับเดือนนี้นะครับผมต้องบอกว่ามีความตื่นเต้นมากมายจริงๆครับ เพราะ Ford เราจะมีการเผยโฉมรถรุ่นใหม่ครั้งแรกของโลกเนี่ยมาเล่าให้ทุกท่านฟังถึง สอง รุ่นครับ รุ่นแรกนะครับเป็นรถกระบะสมรรถนะสูง Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ และอีกรุ่นนึงนะครับซึ่งตื่นเต้นไม่แพ้กัน เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ Ford Everest Generation ใหม่ บอกได้เลยครับ ปีนี้เราพร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับวงการยานยนต์ของประเทศไทย เอาใจแฟนๆ Ford กันอย่างเต็มที่ครับ นอกจากนี้นะครับ ผมยังนำเอาบรรยากาศ Track Day นะครับ ซึ่งลูกค้า Ford เนี่ยได้ไปสนุกร่วมกันมีโอกาสขับรถที่สนามพีระเซอร์กิตมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยครับ และในช่วงสุดท้ายนะครับ คุณกมลชนกประเสริฐสมนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการสื่อสารของ Ford ประเทศไทย จะมีการเผยโพลสำรวจนะครับความคิดเห็นของผู้บริโภคในอนาคตในปี สองห้าหกห้า มาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆทีเดียวครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ คงได้เห็นภาพแรกอย่างเป็นทางการของ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่แล้วนะครับ บอกได้เลยครับว่าเป็นสุดยอดรถกระบะทรงพลังที่ทุกคนรอคอยแน่นอนครับ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่นะครับ ได้รับการพัฒนาต่อยอดโดยทีม Ford Performance เพื่อให้ผู้ที่หลงใหลในการขับขี่รถออฟโรดขั้นสุดนะครับ ต้องบอกว่า Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ เป็นรถจากโรงงานที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่นะครับ ได้รับการออกแบบเพื่อทลายขีดจำกัดด้านสมรรถนะ และพัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อสร้างนิยามใหม่แห่งการขับขี่ที่แท้จริงครับ และนับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ Ford ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถกระบะของประเทศไทย ด้วยรถยนต์ที่แข็งแกร่ง ทรงพลัง และมีเอกลักษณ์ตามแบบฉบับของ Ford Ranger Raptor ครับ ความตื่นเต้นนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ Ford Everest Generation ใหม่ รถยนต์นั่งอเนกประสงค์นะครับ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการขับขี่ที่สะดวกสบาย ครบครัน พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเผยโฉมอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาบ่าย สองโมงตรงครับ Ford Everest Generation ใหม่นะครับ ได้รับการออกแบบให้เป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยครับ แน่นอนครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างปลอดภัยในทุกๆเส้นทางครับ ทุกท่านนะครับสามารถติดตามการเผยโฉมอย่างเป็นทางการของ Ford Everest Generation ใหม่ ได้ที่ช่องทาง YouTube และ Facebook ของ Ford ประเทศไทย ห้ามพลาดนะครับ เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ฟอร์ด ประเทศไทยนำโดยทีมแข่ง Ford Thailand Racing ได้มีการจัดกิจกรรม Track Day นะครับ โดย Ford ได้เชิญกลุ่มลูกค้ารถกระบะ Ford Ranger จากคลับต่างๆ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์มอเตอร์สปอร์ตที่สุดตื่นเต้นสนุกสนาน บรรยากาศเป็นกันเองมากครับ โดยงานนี้นะครับ เราจัดขึ้นที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดชลบุรีครับ ภายในงานนะครับ ลูกค้า Ford ได้สนุกไปกับกิจกรรม Track Experience ที่เปิดโอกาสให้เจ้าของรถยนต์ Ford ทุกท่านนะครับ ได้นำรถของเราเองเนี่ยลงไปขับในสนามแข่ง โดยมีนักแข่งมืออาชีพนะครับ ร่วมให้ความรู้และเทคนิคการขับขี่ในสนามแข่ง และนอกจากนี้นะครับ ผู้เข้าร่วมงานยังได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์การนั่งรถแข่ง Ford Mustang เครื่องยนต์ Coyote Eliminator ขนาด ห้าจุดสอง ลิตรครับ ซึ่งขับโดยนักแข่งฝีมือเยี่ยม คุณแจ็คแลมวาร์ด คุณแซนดี้ซูวิก และคุณเคลเคิร์น ผู้บริหาร Ford และผู้อำนวยการทีม Ford Thailand Racing ครับ นับเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากครับ ในการได้สัมผัสสมรรถนะการขับขี่ รถแข่งที่อัดแน่นด้วยสมรรถนะด้วย ดี เอ็น เอ ของ Ford Performance ไปพร้อมๆกับนักแข่งตัวจริงครับ และก่อนจบงานนะครับ เรายังเชิญชวนให้ลูกค้าที่มาร่วมงานนำรถของตัวเองนะครับ มาขับในสนามแข่งในกิจกรรม Car Parade นับเป็นการเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจของผู้ใช้รถยนต์ Ford ปิดท้ายกิจกรรม Track Day สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้ามาร่วมงานทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะแฟน Ford Talk ทุกท่าน เป็นประจำทุกปีนะคะที่ Ford จะทำการสำรวจและศึกษาเทรนด์ของโลกในแง่มุมต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภค และเรียนรู้เพื่อพัฒนาธุรกิจให้ตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่เสมอรอบๆตัวเราค่ะนำเสนอผ่านรายงานที่เราเรียกว่า Ford Trend Report สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ Ford Trend Report มีการรายงานมุมมองที่เกี่ยวกับอนาคตของเราที่น่าสนใจ ซึ่งดิฉันจะหยิบมาเล่าแบบสรุปให้ทุกท่านได้ฟังดังนี้ค่ะ ประเด็นแรกนะคะคือเรื่องของอนาคตของโลกใบนี้ค่ะ จากการสำรวจนะคะพบว่าร้อยละแปดสิบเอ็ดของผู้ใหญ่ทั่วโลกให้ความเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะคะหรือว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญอันดับแรกเลยที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นกังวลต่ออนาคตของลูกหลาน ขณะที่ประชากรร้อยละยี่สิบเก้านะคะบอกว่ารู้สึกกังวลกับภาวะโลกร้อนในอนาคตมากที่สุด ตามมาด้วยความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ประเด็นถัดมานะคะคือเรื่องของอนาคตด้านการเดินทางร้อยละหกสิบห้าของผู้ปกครองนะคะระบุว่าพวกเขาเชื่อใจให้ลูกหลานโดยสารรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองหรือว่า Autonomous Vehicle มากกว่าการปล่อยให้เด็กๆเดินทางไปกับคนที่ไม่รู้จัก ขณะที่ร้อยละสามสิบเอ็ดของวัยรุ่นยุค Gen Z หรือว่า Millennials นะคะเห็นว่าพวกเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหัดขับรถอีกต่อไปค่ะ เมื่อเราลองถามคำถามเกี่ยวกับอนาคตการใช้ชีวิตนะคะเพื่อประเมินว่าหลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สิ้นสุดลงแล้ว การดำเนินชีวิตแบบใดบ้างที่จะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิม ปรากฏว่าร้อยละสิบสามของกลุ่มผู้ใหญ่ทั่วโลกนะคะให้ความเห็นว่าการทำงานเป็นสิ่งหนึ่งที่จะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ สำหรับการสำรวจอนาคตด้านความรู้และข้อมูลข่าวสาร ร้อยละห้าสิบแปด ของผู้ให้ความเห็นเชื่อว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ จะไม่ทำให้การศึกษาแบบปกติมีความสำคัญน้อยลง และร้อยละหกสิบแปด เชื่อว่าหุ่นยนต์จะไม่สามารถเข้ามาแทนที่ครูและอาจารย์ผู้สอนได้ค่ะ เมื่อมองมาถึงอนาคตด้านตัวตนและเพศสภาพ ร้อยละสี่สิบสี่ นะคะ เชื่อว่าการระบุเพศสภาพจะค่อยๆเลือนหายไปภายในช่วงชีวิตของพวกเราค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะที่เราสำรวจก็คืออนาคตของครอบครัว ซึ่งผู้บริโภคร้อยละสี่สิบห้า นะคะ ให้ความเห็นว่าความสัมพันธ์ภายในครอบครัวของพวกเรานะคะ ดีขึ้นหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ร้อยละเจ็ดสิบเก้า ของคนยุค Gen Z นะคะ ยังคงอยากแต่งงานและอยากมีลูกเพื่อสร้างครอบครัวต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
ขอขอบคุณคุณกมลชนกมากครับ ที่มาแชร์เรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจให้ทุกท่านฟังครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ